มาแวะที่ภัตตาคารแป๊ะตี๋ ภัตตาคารแป๊ะตี๋เป็นภัตตาคารอาหารจีนแบบเชงเชง สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มาสุรินทร์ มาเบญทม บิ๊กเบน เบญทม ตามประเพณีชาวสุรินทร์เขาจะมีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ตอนนี้ซื้อของมาเยอะแยะเลย อยากมาพักที่ โรงแรมทองทาริน โรงแรมเขาสะอาดกว้างขวางใหญ่โต สบายนอนสบายนอนสักพักนึงสักหิว ก็เลยมาแวะที่ภัตตาคารแป๊ะตี๋ ภัตตาคารแป๊ะตี๋เป็นภัตตาคารอาหารจีน แบบเชงเชง เมื่อก่อนไม่มีปลาช่อน คราวนี้ปลาช่อนไม่มี มีแต่ปลากระพง ก็เลยสั่งเป็น สั่งเป็น เอ่อ ข้าวผัดปู แล้วก็ต้มยำโป๊ะแตก ลาบปลากระพง แล้วก็กระเพาะปลา แล้วลองทานดูก่อน มันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ มันเหนื่อยซะมากกว่า นั่งรถมาไกล สิบล้อเยอะ วอบแวบวอบแวบวอบแวบก็จะนั่งสิบอ่ากระเพาะปลามาแล้ว แล้วก็อาหารเริ่ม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 ทยอยมา เหนื่อยไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ แต่ลองสั่งดูก่อนถ้า ทานหมดก็อิ่มก็สั่งแค่นี้ แต่ถ้ายังไม่อิ่มก็สั่งต่ออีกได้ อาหารมีเยอะแยะเลยของแป๊ะตี๋เขาอร่อย สาวๆเสิร์ฟก็สวย เออ มารยาทดีมาสุรินทร์ต้องมาทานภัตตาคารแป๊ะตี๋ ไม่ทานไม่ได้ ตอนนี้กำลังจะลองชิมกระเพาะปลา ลองชิมข้าวผัด เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ รอให้อาหารมาครบก่อน แล้วจะลองชิมให้ดูว่า อะไรมันอร่อย แต่มาอร่อยทุกครั้งแหละ มาทานกับเขา ทุกครั้งที่มาอร่อย รอเดี๋ยวนะคะ อ้อ ลืมบอกไป เรามาทานโครงการ เที่ยวด้วยกัน ที่นี่ที่นี่เขาก็ร่วมด้วยที่ภัตตาคารแป๊ะตี๋เขาก็ร่วมด้วยก็เลยมาทานที่นี่ แล้วก็ขอขอบคุณรัฐบาลที่ให้โครงการนี้กระจายรายได้ เออแล้วแล้วเที่ยวทั่วไทยช่วยเศรษฐกิจ ให้ดีขึ้นมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆอย่างบ้านเกิดเราอยู่ไหนแล้วก็กลับบ้านเกิดเรานี่บ้านเกิดเราอยู่สุรินทร์เราก็เลยกลับมาสุรินทร์หิวแล้วค่ะ อาหารมาครบแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองชิมข้าวผัด อันนี้ข้าวผัดปู ภัตตาคารแป๊ะตี๋เนี่ยก็ผัดข้าวผัดปูแบบแห้งๆเชงๆ อร่อยค่ะแห้ง ปูเขาก็สดดีนะ แห้งอร่อย อร่อยกำลังหิวยิ่งอร่อยใหญ่เลย อร่อยค่ะ ต่อไปจะชิมกระเพาะปลา กระเพาะปลาเขาก็เด็ดนะที่นี่ กระเพาะปลาก็เด็ด ก็สำคัญคือดูกุ้งสิกุ้งตัวโตๆเลยเห็นไหมล่ะ น้ำซุปเขาก็อร่อย ใส่ปีปูด้วย มีกุ้งด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวจะชิมดูกุ้งดูสิว่าจะสดไหมลองชิมดูกุ้งก่อนว่าจะสดไหม กุ้งสด สดจิ๊บเลยเคี้ยวกรุบกรุบกรุบใช้ได้ อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆร้อนคล่องคอสดและคล่องคอดีไปเขาเป็นลาบปลากระพง ลาบปลากระพงของเขาดูซิว่าจะแซ่บไหม แต่อาหารจีนส่วนมากไม่ค่อยเผ็ดจัดเท่าไหร่แบบนัวๆจะลองชิมดูก่อนนะคะว่าอร่อยเปล่า ลาบปลากระพงอร่อยเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี ทานกับผักสดด้วยนะคะ อร่อย ปลาเขาก็สดสดชิ้นใหญ่ๆรสข้าวเปรี้ยวจัดจ้านแต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่คือทานแบบเค็มๆธรรมดาไม่เผ็ดมาก ต่อไปก็เต้มต้มยำโป๊ะแตก ต้มยำโป๊ะแตกเขาก็มีปลาตะโพงโป๊ะแตกก็มีปลากระพง มีกุ้ง และก็มีลูกชิ้น เดี๋ยวลองชิมดูนะคะลองชิมดูว่ารสเขาจัดจ้านไหม เดี๋ยวขอซดน้ำแกงก่อนนะคะ อร่อยคล่องคอ เป็ดเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยคล่องคอ อร่อยกุ้งก็สด อร่อยอร่อย กับข้าวทุกอย่างอร่อยคล่องคอ เดี๋ยวยายขอทานอาหารก่อนนะ ตอนนี้กำลังหิว อิ่มแล้ว แต่สั่งหอยจ้อมา หอยจ้อก็น่าทาน หอยจ้อก็น่าทานเห็นไหมล่ะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่กำลังกำลังเหมาะมือกำลังทานเลยล่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะมันยังร้อนอยู่ หอมน้ำมันงา หอมเหล้าจีน อร่อย อร่อยมาก มันมีกลิ่นหอมแบบสดอะใหม่สดอะ อืมอร่อย สำหรับจีนจริงๆเลยแล้วของเขาสดอร่อย อร่อยจริงๆถ้าใครมาสุรินทร์อย่าลืมแวะมาทาน ภัตตาคารแป๊ะตี๋นะคะไม่ผิดหวังเลยกับข้าวก็อร่อยทุกอย่าง จากแค่นี้ก่อนนะคะบายรักนะจุ๊บจุ๊บ